สวัสดีครับท่านผู้ชม เบิดสุผู้สุคน นี่พี่น้อง มาเบิ่งถนนหนทางอีกแล้วทุกคน แต่สะออน พุ้นนะ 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 โอ้ย ทางโค้ง ทางโค้ง โอ้โห ทุกคน ป๊าดโธ่ ขนาดนี้เลยบ่ ทางต่างจังหวัด ไปจังหวัดน่านพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลี พุ้นนะ ไปตามสันเขาพี่น้อง อันนี้ลงเขาเด้ทุกคน โอ้โห ป๊าดโธ่ สองข้างทางมีแต่ภูเขาทุกคน มีสวนอันนี้นำ เขาปลูกสวนสตรอเบอรี่ บรรยากาศ โอ้ย บ่อยากพรรณนา โอ้ ทางโค้ง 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 แวบ ไม่แวบ โอ้โห ไปตามสันเขา แวบ โอ้ อันนี้เขาคือบีบเขาอะทาง
อันนี้เป็นด่าน
โอ้ เป็นด่านเนาะ เป็นด่านตรวจ ทุกคน เนื่องจากเป็นทางใหญ่เขาบีบเขาบีบเขาบีบเขา เหลือแค่เลนเดียวทุกคน อื้อหือ โล่งมื้อนี้ เขาบ่ได้ตั้งพี่น้อง
วันนี้มันหยุดราชการ
เสาร์ มีแต่จ่าเฉยมันยืนอยู่พี่น้อง โอ้โห ทางนี่ โอ้โห ทางโค้ง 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 พู้นนะ โอ้โห พี่น้อง นี่บ่ ทางไปจังหวัดน่านพี่น้องเอ้ย แค่ทางโค้ง ไปตามสันเขา บรรยากาศก็ดี ภูเขาก็งาม มีแต่ธรรมชาติทั้งนั้นทุกคนเลย พู้นนะ พู้นนะ โอ้โห นี่แหละคือทางที่มุ่งหน้าไปจังหวัดน่านพี่น้อง โอ้ย ส่ำสิฮอดจังหวัดน่านพี่น้อง เบิ่งถนนหนทาง โอ้ สุดยอดอีหลี ทางโค้งหลายหลาย เป็นตาย้านตั๊วพี่น้องเอ้ย ชมต่อกันไปยาวๆ ทุกคน เบิ่งถนนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้นลง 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 ภูผาป่าไม้ ป่าไม้เขียวงามทุกคน แถวนี้มีแต่ของป่า เขามาขายของป่าพี่น้อง พวกน้ำผึ้ง พวกเห็ด พวกอันนี้นี่เต็มเลยพี่น้อง อยู่ข้างทางเขาขายของป่า อันนี้ขามุ่งหน้าไปจังหวัดน่าน เดี๋ยวขากลับสิรีวิวให้เบิ่งอีกพี่น้อง ต้นไม้กำลังโปร่งใบพี่น้องเอ้ยเขียวงาม เบิ่งกันยาวๆไปทุกคน เห็นถนนก็อยากรีวิวให้เบิ่งนำกันพี่น้อง อยากให้ทุกคน เบิ่งทุกคนเห็นนำบ่าวทอง เพราะบ่าวทองบ่เคยเห็นพี่น้อง
โอ้ กระป๋อง อีก 3 กิโลเมตรจะถึงอำเภอเวียงสา อำเภอเวียงสาก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะถึงตัวเมืองจังหวัดน่านก็จะผ่านอำเภอเวียงสาก่อน
อ๋อ อันนี้คืออำเภอเวียงสาบ่
แม่นอำเภอเวียงสา
มันต้องฮอดอำเภอเวียงสาก่อนจึงฮอดจังหวัดน่านบ่
กะ แม่นแม่น
อ๋อ
ก็ถือว่าอำเภอเวียงสาก็เป็นอำเภอใหญ่ ของจังหวัดน่านคือกัน
อ๋อ แต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้เรื่องราวเด้เพราะว่าบ่เคยมา มีแต่ถ่ายทอดรีวิวให้เบิ่งถนน <laughs> ซื่อๆน่ะสิให้แนะนำอยู่แนะนำบ่เป็นดอกทุกคนเด้ ถ่ายรีวิวถนนหนทางให้เบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ว่าก็มีป้ายบอกชัดเจนชัดแจ๋วอยู่เด้ทุกคน นี่ อิหยังนาหมื่นบ่ นาน้อย
อำเภอนาหมื่น
น่าน มันก็บอกเบิดชัดเจนคือกันพี่น้องเอ้ย เวียงสาอ๋อนี่อำเภอเวียงสา อันนี้เป็นตัวเมืองบ่อาจารย์
อำเภอ
อ๋อเป็นอำเภอ
อำเภอเวียงสา
อำเภอเวียงสา
เลี้ยวขวา
เข้าในอำเภอแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟแดง เอาไปเอาก็ ไปเรื่อยๆ เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิเพียงพอเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย สิรีวิวถนนหนทางไปเรื่อยๆจนกว่าสิฮอดจังหวัดน่านพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ตอนน้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละทุกคน ไว้โอกาสหน้า ฟ้าใหม่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ